สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงเรื่องมะม่วง ไม่ได้เลยหน้านี้ไม่พูดถึงเรื่องมะม่วงไม่ได้ คลิปที่แล้วพูดเรื่องทุเรียนไปแล้ว คลิปนี้มาพูดถึงเรื่องมะม่วง ดูดี ดู prop ของหมอใหญ่ไหมมะม่วง ลูกบิ๊กๆทั้งนั้นเลยอะใหญ่มาก มะม่วงนี่นะคะ เป็นผลไม้ยอดฮิตของคนไทยเลย เพราะมันแบบอะไรล่ะ รสชาติอร่อย รสชาติดี หาซื้อง่าย ราคาไม่แพง รู้ป่ะหมอซื้อมาลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย หมอขับรถผ่านมันเท่าไหร่รู้ไหม8 โล100 บาท ใส่ในถุง8 โล100หมอจอดรถเอียด ลงไปแบบเฮ้ย8 โล100อ่ะ ก็แบบซื้อมาถุงที่เขาแพ็คไว้8 โล100อ่ะ ยกขึ้นรถไม่ไหวค่ะแม่ค้าต้องยกเข้ามาใส่รถให้ แล้วก็เอากลับมาพอมาถึงบ้านนี่แบบโอ้หมอทำไมลูกใหญ่ขนาดนี้ ถ้าเกิดหน้าหมู่บ้านขายนะหน้าหมู่บ้านหมอขายเนี่ยโลละ35 40แล้วแต่ความใหญ่ของลูก นี่8 โล100ค่ะ หมอว่าจะมาเปิดแผงแข่งละ <laughs> ก็ขายเท่าไหร่ดีล่ะโลละตัดราคาไงเขา35 40แล้ว30 บาท <laughs> เนี่ย work มากเลยใหญ่มาก แนะนำว่าเพื่อนๆหน้านี้หน้าของมะม่วงหาซื้อเลยค่ะ ถิ่นกำเนิดของมะม่วงจริงๆมาจากอินเดียนะ มันเป็นไม้ยืนต้น มีหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ ตั้งแต่อะไรล่ะ ที่เรารู้จักกันเขียวเสวย น้ำดอกไม้ อกล่อง ฟ้าลั่น โชคอนันต์ มหาชนกมะม่วงแก้วเยอะมาก มีหลายสายพันธุ์มาก กินได้ทั้งแบบ ยังดิบอยู่กับสุก ถ้าดิบนะ ถ้าเอาแบบมะม่วงดิบมากินก็จะรสชาติเปรี้ยวเลยอะเปรี้ยวจี๊ด เอามาทำแบบจิ้มน้ำปลาหวานอย่างนั้น หรือเอามายำมะม่วงอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นชนิดมะม่วงมันกินดิบๆก็มัน แต่ถ้าเกิดรอให้มันสุกแบบลูกเนี้ยเหลืองเหลืองแล้วสุกแล้วอย่างเงี้ย ถ้ามันสุกนะก็จะหวานหรือบางพันธุ์ก็อมหวานอมเปรี้ยวแล้วแต่ว่าเป็นสายพันธุ์แบบไหนนะคะ ก็มาทานถ้าเกิดอกล่องนี่ทานข้าวเหนียวมะม่วงเลย หรือเอามะม่วงมาแปรรูปเป็นอะไรล่ะมะม่วงกวนมะม่วงแช่อิ่มแยมมะม่วงพายมะม่วงอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มะม่วงเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มาก หมอจะพูดให้ฟัง อันแรกนะมันมีคาร์โบไฮเดรตอยู่ในตัวมะม่วง ถ้ายังดิบอยู่แบบเขียวๆเลย อันนี้มันก็ไม่ค่อยเขียวนะ ถ้ายังมันเริ่มเหลืองๆตรงนี้เห็นปะ ถ้ายังดิบๆอยู่นะ เขียวเลยเนี่ย จะมีแป้งสูง คือคาร์โบไฮเดรตสูงกว่าน้ำตาล แต่ถ้ามันเปลี่ยนเป็นสุกและเริ่มเหลืองเนี่ยจะน้ำตาลสูงกว่า คือคาร์โบไฮเดรตจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะคะ ซึ่งถามว่าคาร์โบไฮเดรตในมะม่วงเนี่ยมันเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน มันเป็นอาหารของแบคทีเรียดีๆในลำไส้ มันเป็น good carb ง่ายๆ แบคทีเรียดีๆในลำไส้แบบได้มาแล้วดีดา เป็นอาหารไปเลี้ยงแบคทีเรีย ก็เจริญเติบโตได้ดี ร่างกายแล้วก็แข็งแรง งั้นไม่ต้องกลัวแป้งในมะม่วงนะคะ 1 มีคาร์โบไฮเดรตเยอะ เปลี่ยนเป็นน้ำตาล ก็คือแล้วแต่ว่ามันสุกหรือดิบ ข้อที่2คือไฟเบอร์สูงอีก มะม่วงนี่คือไฟเบอร์ทั้งนั้นเลยนะ ที่เรากินกันนะเนี่ยคือไฟเบอร์สูง งั้นพอไฟเบอร์สูงก็ช่วยดีต่อระบบขับถ่ายท้องผูกอย่างเงี้ย แล้วเขาบอกว่าในมะม่วงมันมีสารเปกติน สารเปกตินเนี่ยนะคะ จะเป็นเหมือนตัวกวาดลำไส้จะลดการเกิดพวกมะเร็งลำไส้ แล้วพวกสารเปกตินกับไฟเบอร์ที่สูงๆเนี่ยช่วยมากๆ เขาบอกมีการศึกษาว่าให้คนที่ท้องผูกเนี่ยให้กินมะม่วงวันละ300กรัมก็น่าจะประมาณ ลูกหนึ่งอะวันละ300กรัมต่อเนื่องเลยนะ4อาทิตย์ก็คือ1เดือนเขาพบว่าการขับถ่ายดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลยนะกับกลุ่มที่ไม่กิน ก็คือมันมีทั้งเปกตินมีทั้งไฟเบอร์ที่สูงนะคะ แล้วกินมะม่วงนี่สดชื่นด้วยนะ มันมีรสอมเปรี้ยวอมหวาน เขาบอกว่ามันจะเพิ่มความกระปรี้กระเปร่า จะแบบพวกคลื่นไส้อาเจียนมา คนแพ้ท้องกินมะม่วง ช่วยมาก ลดแพ้ท้อง ลดคลื่นไส้อาเจียน ลดวิงเวียนได้ดีมากนะคะ แล้วอะไรอีกรู้ไหม มะม่วงเขาบอกช่วยลดไขมันได้ ก็เพราะอะไรคะ เมื่อกี้ที่หมอพูดไปมีทั้ง ไฟเบอร์ที่สูง ไฟเบอร์ฉะนั้นจะเป็นพวกแบบมีกลุ่มเปกตินด้วยกวาดลำไส้ค่ะ พวก คอเลสเตอรอลไม่ดีจะดูดซึมก็ไม่ค่อยได้ ก็คือมันมีช่วยไฟเบอร์ช่วยกักเอาไว้ ว่าง่ายๆคือลดไขมันตัวไม่ดีนะคะ ก็คือ ช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย อันต่อไปมะม่วงมีโพแทสเซียมและแมกนีเซียมสูง กลุ่มนี้พวกแมกนีเซียมโพแทสเซียมทำยังไงคะ เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ยืดหยุ่นหลอดเลือดหดตัวดียืดหยุ่นดี ก็ช่วยลดเรื่องความดันโลหิตสูง ก็จะช่วย งั้นมะม่วงช่วยลดทั้งไขมันความดันเลยนะ แล้วในมะม่วงมีวิตามินหลากหลายมากเลยค่ะ ตั้งแต่ตัวแรกเลยวิตามิน A วิตามิน A เบต้าแคโรทีน ช่วยเรื่องอะไรคะ ดวงตา ตาต้อตา จอประสาทตาเสื่อมลดความล้าของตา กินมะม่วงวิตามิน A สูงมากไอเนื้อเหลืองๆของมะม่วงไอตัวเหลืองๆแล้วเนี่ย เนื้อเหลืองไอเนี่ยมีเบต้าแคโรทีนสูง นี่แค่วิตามิน A นะ วิตามิน C ก็สูง วิตามิน C เรารู้อยู่แล้วอะไร กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน กระตุ้นคอลลาเจน ผิวพรรณสดใส ใช่ไหมวิตามิน C ก็สูง แถมมีวิตามิน B ด้วย วิตามิน B นี่แบบหลากหลายวิตามิน B เลยค่ะ B1 B2 B3 B5 B6 B9 ครบเลย งั้นกลุ่มวิตามิน B ยังไงคะ ช่วยผ่อนคลายสมอง หลับสบาย หลับลึกคลายเครียดบำรุงสมอง แล้วหมอยังเคยพูดว่าพวกกลุ่มวิตามิน B6 กับพวกโฟลิกเนี่ยมัน B9 เนี่ยช่วยเรื่องอะไรคะ ที่มันเปลี่ยนสารโฮโมซิสเตอีนไง ถ้าขาดพวกนี้โฮโมซิสเตอีนคั่ง ถ้าดูคลิปก่อนๆของหมอเรื่องโฮโมซิสเตอีนมันทำให้หลอดเลือดหัวใจอักเสบ งั้นกินมะม่วงก็ช่วยนะคะ เพราะมันเป็นกลุ่มวิตามิน B ด้วยทำให้โฮโมซิสเตอีนในร่างกายลดลงด้วยนะคะ แถมมีวิตามิน E ในมะม่วงมีวิตามิน E ด้วยนะ ก็จะวิตามิน E นี่ช่วยเรื่องอะไร ผิวพรรณชุ่มชื้น เพราะเป็นสาร antioxidant แถมวิตามิน E เนี่ยช่วย balance ฮอร์โมนเพศได้ดี ทางต่างประเทศเนี่ยเขาเรียกมะม่วงว่าเป็น Love fruit ผลไม้แห่งความรัก คือแบบฮอร์โมนเพศชายเพศหญิง balance ดีก็คือนะ เรื่องเพศไงก็คือ love fruit นะคะ อันนี้คือเรื่องกลุ่มวิตามินในมะม่วงนะ แถมมะม่วงมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง มีหลายชนิดมากเลยค่ะ ก็คือกลุ่มตั้งแต่โพลีฟีนอล gallic acid คือกรดกาลิก มี quercetin เคยได้ยินไหมไอ้ตัวนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆ quercetin isoquercetin ฟลาโวนอยด์สารพวกนี้ค่ะอยู่ในมะม่วงทั้งนั้นเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งพอเรามีสารต้านอนุมูลอิสระก็คือช่วยลดการอักเสบของเซลล์ งั้นโรคต่างๆที่จะถามหามะเร็งเขาก็บอกว่าช่วยลดลง ก็มีหลายมะเร็งนะคะในการศึกษาของเขามะเร็งลำไส้มะเร็งเต้านมมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งปอดมะเร็งเม็ดเลือดอะไรอย่างเงี้ยคือก็มีสารพวกต้านอนุมูลอิสระพวกนั้น quercetin isoquercetin อะไรก็มาช่วยได้ ลดริ้วรอยผิวหน้าสว่างกระจ่างใสนี่ก็ชัดเจนเพราะมีทั้งอะไรกลุ่มวิตามิน A เบต้าแคโรทีนวิตามินซีกระตุ้นคอลลาเจนสารต้านอนุมูลอิสระก็เยอะมันก็ช่วยเหมือนกับลดการอักเสบของผิวหนังลดริ้วรอยหมดชะลอวัยหมด นะคะแล้วเรื่องความจำก็ดีเพราะเมื่อกี้หมอบอกแล้วมีกลุ่มวิตามิน B6 และในมะม่วงยังมีสารชื่อว่ากลูตามีนกลูตามีนนี้เขาบอกช่วยกระตุ้นความจำความจำจะดีแล้วไม่ได้มีแค่พวกวิตามินนะมีเกลือแร่มีแร่ธาตุด้วยนะในมะม่วงมีอะไรบ้างมีแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสสังกะสีธาตุเหล็กเซเลเนียมซึ่งพวกนี้ค่ะทำให้เหมือน balance ปรับสมดุลในร่างกายได้ดีงั้นกินไปเลยค่ะมะม่วง คนก็จะมาบอกว่าหมอคะแล้วทานมะม่วงอ่ะน้ำตาลไม่ขึ้นแล้วเบาหวานไม่กินถามหาหรอคะจะทานกันได้ไหมคะคนเป็นมันหวานเบาหวานนะทานได้ไหม อ่ะหมอเคยทำคลิปไว้เรื่อง เบาหวานกับผลไม้อยากไปให้ดูคลิปนั้นนะคะ ว่ายังไงเอาพูดคร่าวๆให้ฟังว่ามีการศึกษาเลยเอากลุ่มคน2กลุ่มเอากลุ่มคนทั่วไปที่แข็งแรงดีเลยนะ2กลุ่มกลุ่มนี้ทานผลไม้หลากหลายเลยทานผลไม้เยอะๆเลยอีกกลุ่มนึงทานผลไม้น้อยมากเขามาเช็คดูพบว่ากลุ่มที่ทานผลไม้เยอะๆเป็นเบาหวานน้อยกว่าอย่างชัดเจนกับกลุ่มที่ไม่ค่อยทานผลไม้สรุปคือทานผลไม้ เป็นเบาหวานน้อยกว่า นี่คนทั่วไปนะส่วนอีกการศึกษาหนึ่งบอกว่ากลุ่มที่เป็นเบาหวานแล้วเอาคนเป็นเบาหวานจ๋าๆเลยมาแบ่งกลุ่มนี้ เขาเรียกว่าจำกัดผลไม้ให้ทานผลไม้น้อยๆเลือกชนิดที่ไม่หวานแต่กลุ่มนึงทานเท่าที่อยากทานเลยทานผลไม้ไปเป็นเบาหวานอยู่นะแล้วก็มาเช็คดูเพราะว่าน้ำตาลของทั้งสองกลุ่มไม่ได้แตกต่างกันค่ะ เพราะอะไรคะน้ำตาลที่มาจากผลไม้เนี่ยมันเข้ามาพร้อมกับอะไรล่ะไฟเบอร์วิตามินเกลือแร่เอนไซม์ต่างๆ phytonutrient ต่างๆมันมาพร้อมกากใยงั้นก็มันก็มีสารที่ให้คุณภาพในร่างกายเยอะมากคุณไม่ได้เอาผลไม้ไปแปรรูปนะไม่ใช่เอาส้มก็ไปคั้นเป็นน้ำส้มอย่างนั้นไม่ใช่นะต้องกินกากใยคือกินผลไม้เป็นลูกๆมะม่วงก็กินมะม่วง คือเป็นลูกๆไปเลยไม่ใช่ทำเป็นมะม่วงกวนไปแปรรูปหรือเป็นข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวไอ้นั่นแหละที่จะตัวอันตรายนะคะก็คือให้ทานผลไม้จากธรรมชาติเป็นลูกๆเลยไม่ได้แปรรูปอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะทานได้แต่ทุกอย่างที่หมอพูดเนี่ย ก็ต้องทางสายกลางอยู่ดีไม่ใช่แบบโอ๊ยทานได้ฉันทานเป็น8โลที่หมอซื้อมาหรือทานเป็นเยอะไม่ใช่ค่ะก็ทานวันหนึ่งการศึกษาของเขาที่300กรัมคือวันละลูกพอประมาณนะคะที่เขาบอกว่าจะช่วยระบบขับถ่ายดีขึ้นน้ำตาลไม่ได้ขึ้นเลยเบาหวานทานได้ คนทั่วไปก็จะลดการเกิดเบาหวานด้วยซ้ำงั้นจะกลัวเบาหวานแก้ให้ตรงจุดไม่ได้แก้กลัวผลไม้ไปหมดต้องแก้ที่แบบ ลดไขมันที่ไปอุด รูกุญแจของอินซูลินอินซูลินจะไขเข้าเซลล์จะเก็บน้ำตาลเข้าเซลล์ไขไม่ได้ไขมันอุดไปหมดเลยคุณต้องลดพวกไขมันทรานเบเกอรี่มาการีนต่างๆ คุณต้องลดพวกแป้งน้ำแป้งที่แปรรูปไม่ใช่เป็นพวก หัวเผือกของมันไม่ใช่คุณต้องลดพวกมักกะโรนีสปาเกตตี้ครัวซองคุกกี้เค้กคือลดให้มันตรงจุดแก้เบาหวานแก้ให้ตรงจุดไม่ใช่มาหยุดแต่ผลไม้แล้วก็ไปนั่งกินสปาเกตตี้คาโบนาร่าแต่ไม่กินมะม่วงอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะก็คือทุกอย่างแก้ให้ตรงจุดไปฟังคลิปเรื่องเบาหวานกับผลไม้ด้วยนะคะ และส่วนคลิปนี้หมอมาพูดถึงว่ามะม่วงเนี่ยในฤดูนี้ทานได้ค่ะทานพอประมาณทาน ปริมาณที่เหมาะสมไม่ได้มากเกินไปแล้วก็แต่ขอให้ทานอาหารหลากหลายด้วยนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะอย่ากลัวจนแบบว่าเฮ้ยผลไม้ในหน้านี้ฉันก็ต้องไม่ทานอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแนะนำว่าทานได้แล้วคุมให้มันตรงจุดคุมอื่นๆเอานะคะก็ฝากเอาไว้ค่ะติดตามกันได้นะคะทางYouTube Facebook TikTok Instagram มีครบเลยชื่อหมอปุ้มแพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ